สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม OMG2 super samkok นะครับ ก็โอเคนะฮะเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ หรือเปล่าเมื่อวานผมลงหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้นะครับจำไม่ได้ว่าลงหรือไม่ได้ลงนะฮะแต่เอาเป็นว่านะครับตอนนี้ผมเลเวล30นะฮะพลังก็ 464,704 นะครับ พลังก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่า เล่นทุกวันนะครับมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแหละนะฮะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นเร็วมากนะฮะก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นนะฮะโอเควันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูศึก ดวลศึกราชานะครับแล้วก็มาไต่อารีน่ากันอีกเช่นเคยนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ดวลศึกราชาในคู่ที่1นะฮะ ก็เป็นการเจอกันระหว่างอันดับ2กับอันดับ1นะครับก็ พลังก็2.8 ล้านนะครับมาเจอกับ3.4 ล้าน V5 มาเจอ V7 นะครับไปดูซิ ก็แน่นอนนะต้องเป็นฝั่งอันดับ1ชนะไปอยู่แล้วนะครับเหนือกว่าด้วยนะฮะ VIP เนี่ยก็ V7 นะครับ พลังลบก็3ล้านกว่าเลยนะเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นอนนะครับไม่แน่นอนเดี๋ยวเราดูกันไปยาวๆก่อนนะครับ ทีมซ้ายเสียไป1ตัวนะครับเป็น ทางด้านเสียวเกี้ยวนะฮะ ครับไตเกียวออก skill ไปครับ 40,000 กว่าแล้วก็เพิ่ม ค่าความโกรธให้ขุนพลในทีมตัวเองด้วยนะฮะ แถวหน้าเนี่ยตัวละ10แต้มนะครับ ก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินนะฮะ ก็ดีกว่าไม่เพิ่มเลยนะครับ สุมาอี้ทีมขวาปั่น skill มา ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับศูนย์เซ็กทีมซ้ายครับ หมุนหอกไปนะครับเก็บได้2ตอนนี้ทีมขวาที่เล่นเป็นวุยก๊กนะฮะเหลืออยู่3ตัวเท่านั้นนะครับ ทีมซ้ายเนี่ยเหลือเหนือกว่าทั้งจำนวนนะฮะจำนวนเหลือเยอะกว่านะครับ แล้วก็ทางด้าน damage รู้สึกทีมซ้ายจะ ดุดันกว่านะฮะ บุญเอ๋งครับ60,000 กว่านะเมื่อกี้ แรงเอาเรื่องนะครับแรงเอาเรื่อง ตัวละครหลักครับ เก็บทั้งทีมนะฮะด้วย damage 70,000ก็เป็นทางด้านซ้ายชนะไปในตาแรกนะฮะ ในตาที่2นะครับก็เป็นการเจอกันระหว่าง อันดับ3มาเจออันดับ2นะฮะ ก็เป็นพลัง2.8 ล้านนะครับมาเจอ3.4 ล้าน แต่ VIP 5 เท่ากันนะฮะ แต่พลังลบเนี่ยต่างกันประมาณ 60,000 ได้นะครับ 60,000 ประมาณ 50,000 ไปปลายๆนะฮะ โอ้นี่มัน ก๊กยอดนิยมเลยนะครับเนี่ย ก๊กยอดนิยมเลยนะฮะง่อก๊กกับวุยก๊กเนี่ย และเตียวเลี้ยวศัตรูคือแรงมากนะครับ เมื่อกี้ทีมซ้ายมือโดนไปนะฮะ ตายหนึ่งนะฮะ ทีมซ้ายก็มีตัวฮิวนะครับเป็นเสี่ยวเกี้ยวนะทีมขวาก็มีนะครับเป็นซัวเหงียมนะฮะ หรือเปล่าซัวเหงียมหรือเปล่าจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่กำไรทางด้าน damage ผมว่า ผมก็เข้าข้างทีมง้อกกอยู่นะฮะ เพราะว่าทีมง้อเนี่ยมัน จะเน้นไปทาง damage เผาไหม้ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับซุนเซ็กทีมซ้ายมือตัว damage หลักของทีมนะฮะแต่ยังเหลือจิวยี่กับบุญเอ๋งอยู่นะครับจิวยี่กับบุญเอ๋งเนี่ยก็ damage แรงเอาเรื่องอยู่นะ เนี่ยครับจิวยี่ โอเคนะฮะติดเผาไหม้ไป2ตัวนะครับ เป็นซัวเหงียมกับตัวอะไรผมไม่รู้จักชื่อนะครับ โอ้โหทีมซ้ายตัวละครหลัก ulti สวยมากนะครับเมื่อกี้นี้เป็น skin มังกรไฟนะครับ โอ้แต่เตียวเลี้ยวศัตรูเนี่ยก็แรงนะฮะแรงจริงๆนะ มีข้อความเข้านะฮะขออภัยด้วยนะครับ บุญเอ๋งฮะ บุญเอ๋งหรือโจหยินนะน่าจะบุญเอ๋งนะครับ <laughs> ก็งงๆกับตัวละครนะก็งงๆกับชื่อคุณพลนะเพราะว่า ยังเล่นไม่นานนะครับยังไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่นะครับ อ๋อเป็นแจ้งเตือนเกมนะฮะ แจ้งเตือนของเกมนี้นะครับไม่รู้แจ้งอะไรมานะ โอ้รู้แล้วนะครับทำไม ทีมง้อมันถึงได้เปรียบนะฮะ เพราะว่าบุญเอ๋งเนี่ยมันเนี่ย บุญเอ๋งมันฮิวเลือดให้ตัวเองได้นะครับแล้ว damage ก็แรง ก็มีความถึกด้วยแถมเสียวเกี้ยวยังอยู่นะฮะเสียวเกี้ยวเนี่ยก็เป็นตัวฮิวเลือด 100% เลยนะครับ ถ้า2ตัวนี้มันยืนคู่กันนี่คือโอเคเลยนะฮะ บุญเอกเนี่ยฮิวเลือดตัวเองได้ด้วยนะ ไม่รู้จะเกรียนอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ย ทั้งตีปกติทั้งตี skill นะครับฮิวเลือดหมดนะฮะ ผมต้องหาบุญเองมาใช้ละนะครับ หลังจากที่ ulti ครับ ไม่ได้เลือดนะฮะ บุญเอง ulti ไม่ได้เลือดนะต้องตีปกตินะครับถึงจะได้เลือด คู่ที่2จบไปนะครับเป็นทีมซ้ายมือชนะไปนะฮะเป็นฝั่งของง้อกกนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่3ก็เป็นอันดับ6นะฮะมาเจอกับอันดับ3นะครับพลัง2.9 ล้านมาเจอกับ3.2 ล้านนะครับ V4 ปะทะ V5 นะครับ ไหนไปดูกัน ก็ยังคงเป็นง้อกกนะฮะ ง้อกกเนี่ยยอดนิยมเลยนะแล้วก็ ทีมขวาก็เป็นง้อนะฮะโอ้โห มันวัดกันที่การเปิดก่อนจริงๆนะครับ ถ้าพลังลบใกล้เคียงกันทีมไหนได้เปิดก่อนคือได้เปรียบนะ แต่ก็ จะเป็นทีมที่ไปตีเขานะครับ ก็คือทีมที่ไปตีจะได้เปิดก่อนนะครับ ไม่รู้จริงไหมนะ เสียวเกี้ยวฮิวเลือดไปครับยื้อชีวิตจิวยี่ไป แต่ก็ฮิวไม่เยอะนะครับนั่นเรียบร้อยนะฮะ ฮิวเลือด 20,000 นะครับโดน damage 25,000 ยังไงก็ตายนะ <laughs> ยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับ ยับแม่ยับนะฮะ ทีมขวาไปแล้วนะครับ2ตัวตอนนี้เหลืออยู่4ตัวเท่านั้นนะฮะ ตัวละครหลักทีมขวาก็ไม่น่าจะรอดแล้วแหละนะครับ โดนซุนเซ็กแทงไปนะครับ บุญเองทีมขวาครับปั่นดาวกระจายมา ตัวละครหลักทีมซ้ายครับ แสนกว่าอยู่ ทีมซ้ายกับทีมขวาเนี่ยคือโอเคเลยนะครับ แต่ทีมซ้ายจะได้เปรียบคือ ซุนเซ็กยังคงอยู่นะฮะซุนเซ็กเนี่ย มันจะตีเป็นแนวนอนนะครับหรือตีเป็น แนวตั้งนะครับตีเป็นแนวตั้งนะครับขออภัย จะตีเป็นแนวตั้งนะฮะเมื่อกี้ในทีมง้อกกศัตรูเนี่ย ทีมง้อกกฝั่งขวามือก่อนจะตายหมดเมื่อกี้เนี่ยยืนเป็นแนวตั้งนะครับถ้าเกิดซุนเซ็กได้ ulti หรือซุนเซ็กได้โจมตีปกติเนี่ย มีโอกาสสูงมากที่ทีมขวามือจะตายหมดนะครับ เพราะว่า damage ซุนเซ็กมันแรงมากนะฮะ จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่การไต่อารีนาของผมเองนะครับพลัง 460,000 นะครับ โอ้มาเจอเป็น ลิโป้นะฮะลิโป้ ทีมผมก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะฮะ ลิโป้เขาเปิดก่อนนะครับ ไม่สะเทือนนะโอ้แต่แถวหน้าคือติดมึนงงนะครับ ติดมึนทั้ง3ตัวเลยเหลือตัวละครหลักกับ ไทสูจู้เท่านั้นนะครับ ทีมผมก็จะจัดแบบดังนี้นะฮะก็จะ นี่แหละนะครับซุนเซ็กจิวยี่ บุญเอ๋งนะฮะ เสียวเกี้ยวใต้เกี้ยวนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการจัดทีมนะแต่ก็คงต้องหาเศษไปสักพักนะครับ อันดับอยู่ที่ 2022 นะฮะณตอนนี้ ถ้าผมชนะตานี้ผมจะขึ้นไปที่อันดับ 1,800 นะครับ ก็ต้องชนะอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่า ยังเจอทีมไม่โหดมากนะฮะ ผมว่าซุนเซ็กเนี่ยค่อนข้างขี้บ่อยนะครับซุนเซ็กค่อนข้างขี้บ่อย เนี่ยติดขี้อีกแล้วนะฮะ damage ปกติจะเป็นสีส้มๆออกแดงๆนะครับ damage ขี้เนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆทองๆนะฮะ คือดูไม่ยากนะครับ มาอันดับ 1,800 แล้วนะฮะ 1,894 นะครับถ้าชนะตานี้ก็ขึ้นไป 1,831 นะครับเนี่ย ก็คือทีมที่ไปตีเขาเนี่ยจะได้เปิดก่อนนะครับก็คือผมไปตีเขานะฮะ ผมก็ได้เปิดก่อนนะครับเมื่อกี้มันบอกว่า ทีมผมจะได้ลงมือก่อนนะครับ เปิดก่อนคือได้เปรียบนะฮะเปิดก่อนได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แต่มันก็ไม่แน่นอนนะครับอ่ะ จิวยี่ครับจัดให้เขาดูนะ 8,000 นะฮะ ก็ยังชนะรัวๆอยู่นะครับยังไม่เจอคน โหดมากนะฮะแต่ก็ในระดับพลังแสนไปปลายๆนะฮะ เดี๋ยวมันรับรางวัลก่อน กดไม่ต้องเตือนโอ้ ได้ ตำลึงฟรีๆ300นะฮะ งั้นเราก็ไปตีต่อนะครับขึ้นไปที่อันดับ 1,700 เลยทีเดียว โอ้เจอตัวแดง2ตัวเลยนะครับเป็นลิโป้กับจูล่งนะฮะ ลิโป้จะตีหมู่นะครับ skill ลิโป้จะตีทั้งทีมนะฮะ ส่วนจูล่งเนี่ยจะตีเป็นแถวแนวนอนนะฮะ ก็คือแถวตอนลึกนะครับจะตีเป็นแถวตอนลึกถ้าพูดง่ายๆนะครับ แต่ตอนนี้จูล่งไม่อยู่แล้วนะฮะ คือจูล่งเนี่ย damage ก็ น่ากลัวอยู่นะครับ จูล่งกับกวนอูเนี่ย จูล่งน่าจะเป็นตัวส้มนะ หรือเปล่าเอ่ย ผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวแดงน่าจะเป็นอ๋อจูล่งเป็นตัวแดงนะครับ กับโขงเบ้งนะฮะจูล่งกับโขงเบ้งเนี่ยเป็นตัวแดงนะครับ ส่วนกวนอูเนี่ยเป็นตัวส้ม ตัวส้มขั้น12นะฮะ ก็คือตัวส้มที่ใช้เศษ100ในการรวบรวมนะฮะ ส่วนตัวส้มขั้น10เนี่ยจะใช้80เศษนะฮะ ทีมผมตัวที่เป็นขั้น10ก็จะเป็นเสี่ยวเกี้ยวนี่แหละนะฮะขั้น10ส่วนตัวส้มตัวอื่นไทสูจู้ หรือกำเหลงเนี่ยจะเป็น ขั้น12นะฮะก็คือต้องใช้100เศษ ถามว่าหานานไหมก็ไม่นานนะฮะ ใช้ตำลึงกับ อะไรไอ้ก้อนม่วงๆที่ใช้ซื้อเศษขุนพลนะก็ซื้อในหน้านั้นแหละนะครับกด refresh แล้วก็ซื้อกด refresh แล้วก็ซื้อนะฮะ แบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เศษมันก็มาบ้างไม่มาบ้างนะแต่รวมๆก็ 50-50 นะฮะเนี่ย มาเจอเป็นกวนอูแล้วนะครับแต่กวนอูก็ทำอะไรไม่ได้นะครับบางมากนะครับ ก็ยังเจอคนที่ไม่โหดเท่าไหร่นะโอเคตานี้ตาสุดท้ายนะครับ ตาสุดท้ายนะ หัวโตครับหิวเลือดหัวโตหรือหัวไตก็ไม่รู้นะฮะ ซุนเซ็กครับหมุนหอกไปเก็บแถวหน้าไปหมดเลยนะฮะ เหลือเป็นหัวโตกับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็จิวยี่เปิดไป ติดเผาไหม้ไปนะครับแล้วก็โดน กำหลิงสับหัวแบกนะครับ 2007อ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอไปรับรางวัลท้ารบก่อนนะ ตรงนี้ อ่ะก็หลักๆจะประมาณนี้นะครับดวลศึกราชาแล้วก็ ไต่อันดับสนามประลองนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบผลงานของช่องเรานะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็จะ ได้ติดตามผลงาน แบบนี้ไปเรื่อยนะฮะอย่าเรียกว่าผลงานเลยเรียกว่าคลิปดูค่าเวลาแล้วกันนะฮะยังไงก็ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ